อ่ะ ทีนี้เพราะอะไรที่เราได้เป็นโรคต่างๆ เพราะว่าเราเป็นผู้ที่มีความทุกข์เมื่อไรก็ตามที่เรามีความทุกข์เซลล์ในเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยมันจะทำงานผิดระบบมันจะไม่ปกติอย่างที่มันควรจะเป็น ทีนี้พอเซลล์ปกติร่างกายปกติระบบการทำงานในร่างกายเราผิดปกติมันก็จะทำให้เราเกิดโรคนะคะ ข้อที่สอง ครูนะคะหายป่วยด้วยเมนหลักๆเลยคือการนั่งสมาธิ คือการกำหนดลมหายใจ คือการเอาออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงในร่างกายให้ได้มากที่สุดแล้วไม่ไม่ทำให้ตัวเองมีความทุกข์ข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะคะก็คือหลักการก็คือหนึ่งเลยก็คือการดึงลมหายใจอันนี้คือครูอยู่ได้ด้วยสิ่งนี้จริงๆทุกครั้งที่ครูป่วยถ้าครูนั่งสมาธิไม่ได้ครูนอนสมาธิค่ะสมาธิหมายถึงว่าครูโฟกัสอยู่แค่อยู่กับลมหายใจไม่ใช่สมาธิต้องนั่งแบบนี้นะคะคือแล้วคือตามสภาวะร่างกายของแต่ละคนถ้านั่งแบบนี้ก็นั่งแบบนี้ได้ก็นั่งหรือถ้านั่งท่าสบายเอาได้ทั้งหมดเลยนอนก็ได้แต่สำคัญก็คือครูจะไม่เอาจิตของครูไปโฟกัสอยู่ที่อาการเจ็บป่วยแต่ครูจะเอาจิตของครูมาโฟกัสที่ลมหายใจ ครูจะ หายใจดึงลมหายใจแบบยาวๆเข้าไปทุกครั้งที่ครูรู้สึกตัวนะคะรู้สึกตัวมีสติรู้สึกตัวหรือว่างหรือทุกครั้งที่เฮ้ยนั่งนั่งอยู่ให้รู้สึกตัวครูลากลมหายใจเข้าไปในร่างกายทันทีอ่ะทำอะไรอยู่รู้สึกตัวอ่ะลากลมหายใจเข้าไปในร่างกายทันทีทันทีเลยทุกครั้งที่รู้สึกตัวครูจะพยายามครูจะตั้งใจแต่ไม่ได้ตั้งใจแบบเครียดนะคือพยายามดึงลม กักลมหายใจเอาไว้แล้วก็ผ่อนลมหายใจออกทางปาก แบบเนี้ยครูจะทำแบบเนี้ยบ่อยบ่อยมากๆบ่อยเท่าที่ทำได้คือรู้สึกตัวเมื่อไหร่ทำนะคะแล้วก็สองก็คือการนั่งสมาธิแบบนั่งสมาธิเลยนะคะ ก็คืออันอันนี้คือสำหรับคนเริ่มต้นใหม่ๆนะพอหลังจากนั้นครูก็จะมีเห็นแสงเห็นนู่นเห็นนี่ไปยาวๆเงี้ยแล้วก็นั่งสมาธิหรือนอนสมาธิแบบแค่รู้ลมหายใจเฉยๆอะนะคะ นอนให้อยู่กับลมหายใจตัวเองอะดูลมหายใจตัวเองดูลมหายใจตัวเองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดูลมหายใจตัวเองดูลมหายใจตัวเองเงี้ยแค่เนี้ยนะคะแค่เนี้ยครูจะ ก็หายใจตามปกตินะคะดูลมหายใจตัวเองหลับตาดูลมหายใจตัวเองใครจะพูดใครจะทำอะไรใครไม่รู้แต่ฉันจะดูลมหายใจของฉันอะนี่ครูทำแบบนี้เชื่อไหมว่าการอยู่แบบนิ่งเงียบสงบ นะคะมันเป็นมันทำให้สภาวะในร่างกายของเราเนี่ยเขาได้ทำงานด้วยนะอืมมันได้ทำเห็นไหมเวลาทำไมเราถึงหลับการหลับเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเซลล์เราได้ทำงานได้ได้ซ่อมแซมร่างกายเหมือนกันการนั่งสมาธิอะค่ะ การนั่งสมาธิจิตเราสงบภาวะในร่างกายของเราเขาจะซ่อมแซมตัวเขาเองอะแค่ทำให้จิตสงบอย่างเดียวเลยไม่ไปคิดฟุ้งซ่านเมื่อไหร่ที่คิดฟุ้งซ่าน หายใจเข้าแล้วดีท็อกออกอีกดีท็อกออกนะคือมันจะมีสอง step คือเมื่อไหร่ที่เราคิดฟุ้งซ่านเราหายใจเข้าออกธรรมดาไม่ได้ ไม่ได้มันฟุ้งซ่านอยู่ถูกไหมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คิดฟุ้งซ่านหายใจเข้า รีท็อกออกอ่ะทีนี้พอจิตมันเริ่มนิ่งสงบก็หายใจแบบธรรมดาแบบนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ step ต่อไปก็คือครูจะพูดกับตัวครูเอง ถ้าทุกคนเชื่อในพระอัลลอฮ์ถ้าในอิสลามนะถ้าคนเชื่อในพระอัลลอฮ์คุณเชื่อในพระเจ้า พระเจ้าอยู่ในตัวเราอยู่ในทุกอนูเซลล์ของเราอยู่ในหัวใจของเราอยู่ในทุกอวัยวะสัดส่วนของเรามีตัวอักษรคำว่าพระเจ้าพระเจ้าอัลลอฮ์อยู่ในตัวเรานะคะถ้าคนอิสลามนะทีนี้พอเราบางคนนี่เขาขออ้อนวอนว่าพระเจ้าช่วยเขาด้วยนะพระเจ้าช่วยนะแต่คุณรู้สึกไหมว่าคุณขออ้อนวอนคุณขอดุอาคุณขอพรจากพระเจ้าแต่หัวใจคุณยังอ้างว้างอยู่ ยังรู้สึกเปล่าเปลี่ยวรู้สึกว่าอัลลอฮ์อยู่ไหนพระเจ้าอยู่ไหนยังตามหาอยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเชื่อว่าพระเจ้าอยู่ในตัวคุณอยู่ในทุกอนูเซลล์ที่อยู่ในร่างกายของคุณทุกทุกทุกอย่างในอวัยวะของคุณพระเจ้าเป็นผู้สร้างมา แล้วอยู่ในทุกเซลล์คุณคุยกับตัวเองเลยคุณคุยกับพระเจ้าของในตัวคุณเลยคุณบอกกับตัวเองเลยว่า อ่าให้ให้เอ่ยว่าเหมือนหยกจะบอกว่า หยกจะเรียกชื่อตัวเองว่าหยกจ๋า จิตวิญญาณอันเนี้ยจิตใจดวงเนี้ยจิตวิญญาณที่มาอยู่ในร่างกายเนี้ยอยู่ในกายสังขารนี้อยู่ในอยู่ในคนคนนี้ เราขอโทษนะที่เราทำให้เธอป่วย เราขอโทษเมื่อก่อนที่เราดูแลเธอไม่ดี เราขอโทษที่เราทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้เราทำให้เธอต้องมาทุกข์ทรมานกับการเจ็บป่วยเพราะเรา วันนี้ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะ มาเริ่มต้นกันใหม่ เรามาเริ่มต้น ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในการสร้างร่างกายให้เป็นคนที่มีสุขภาพดีๆใหม่ รู้ไหมว่าวันนี้เรารู้แล้วว่าเรารักเธอแค่ไหน เพราะทุกๆการเจ็บป่วยของเราทุกๆการปวดของเรา ไม่มีใครเลยที่จะช่วยเราได้นอกจากตัวเธอ ทุกๆการเจ็บป่วยต่อให้มีคนมากมายที่อยู่ใกล้เคียงเราแต่มีเธอเท่านั้นน่ะ ที่จะช่วยกันช่วยช่วยเราที่จะผ่านความเจ็บปวดนั้นไปได้ ขอบคุณที่สู้ไปด้วยกัน ขอบคุณนะเงี้ยแต่จริงๆแล้วประโยคมันจะยาวมากๆมันแล้วแต่ถ้าสมมติว่าเราเจ็บตรงไหนเหมือนครูสมมติว่าถ้าครูเจ็บที่ขาครูก็บอกขาว่าขา ขอโทษนะขานะ ถึงในวันนี้เราไม่รังเกียจโรคนะอย่าไปรังเกียจเขาอย่าไปรังเกียจโรคที่อยู่ในตัวเราเพราะโรคทุกโรคมันทำให้เรารักตัวเองเราบอกเลยว่าเราขอโทษนะถ้าเธอจะอยู่ด้วยกันน่ะบอกโรคนะก็ขอให้อยู่กันดีๆอย่าทำให้เราเจ็บปวด อยู่กันดีๆอยู่กันด้วยความรักอะรักเขาบอกรักโรคอะครูบอกรักเขาจริงๆนะครูบอกรักโรคทุกโรคที่อยู่กับครูครูไม่รังเกียจเขาเพราะเขาทำให้ครูได้กลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองกลับมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น บอกกับเขาบอกรักเขาว่าขอโทษนะ แล้วต่อไปเราจะไม่ทำแบบนี้อีกต่อไปเราจะรักเธอเยอะๆนะคะ ต่อไปเราจะรักเธอเยอะๆ วันนี้เธอหายปวดนะแต่ถ้าเธอยังไม่หายตอนนี้ก็ขอให้เธอลูกกับเขาคุยกับเขาเหมือนเขาเป็นคนที่เรารักคนนึงอ่ะเออถึงวันนี้หัวเข่าที่เธอยังไม่หายปวดที่เธอยังบวมอยู่ แต่ขอให้เธอรู้ไว้ว่าเราไม่เคยรังเกียจเธอ ถ้าจะอยู่ด้วยกันก็ขอให้อยู่ด้วยกันดีๆ ขอให้เธอส่งสัญญาณว่า ขอให้เธอส่งสัญญาณ ส่งวิธีการมาให้เรานะว่าเราจะรักษาเธอยังไงดี เราจะทำยังไงดีให้เธอหายปวด ขอให้เธอส่งความรู้สึกนั้นมาบอกเรานะ จริงๆนะ เพราะว่าครูพูดกับเขา ร่างกายเรานี่แหละเป็นคนบอกให้เรารักษา ร่างกายเราเป็นคนบอกเราให้เราทำยังไงกับร่างกับตัวเขา เขารู้ดีค่ะ เชื่อไหมว่ามีหลายคนที่มาหาครูที่บ้าน แล้วเขาถามครูว่าครูรู้ได้ยังไงว่าเขาป่วยเป็นอะไร ครูบอกว่าร่างกายของคุณอ่ะคุยคุยกับเรา ร่างกายคุณอ่ะบอกเรา ว่าตอนนี้คุณกำลังเป็นอันนี้นะ ร่างกายคุณนั่นแหละบอกให้เราทำแบบนั้นแบบนี้ เชื่อไหมว่าร่างกายของเราเนี่ยเขาสามารถพูดกับเราได้ ถ้าคุณใช้ความรู้สึกใช้ใจแล้วรักเขา เมื่อไหร่ที่คุณรักเขา คุณจะรู้เลยว่าเขาจะบอกเลยว่าเขาจะให้คุณทำยังไง เขาจะบอกเลยว่าเขาจะให้คุณทำยังไงกับตัวเขา แค่คุณเชื่อนะคะ ครูเชื่อ ครูเชื่อเขาทุกอย่างเลย ครูเชื่อเขา ครูเชื่อคนที่อยู่ในครู ครูเชื่อตัวครูเองที่อยู่ในเราอะ จิตวิญญาณเราที่อยู่ในเราอะ เขาจะบอกแล้วเขาจะรู้ดี และเขาจะไม่มีทางโกหกเรา และเขาจะไม่มีทางทำร้ายเราเลย แค่เราเชื่อเขา วันบางทีมีคนมาที่บ้านเขามาถาม เขามาหาที่บ้านแล้วครูก็พูดว่าคุณเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้หรือเปล่า เขาถามว่ารู้ได้ยังไงก็ตัวคุณแหละเป็นคนบอกเรา เขาบอกให้เราช่วยคุณนะ แค่อัดคลิปอยู่ แป๊บเดียว บางคนนะคะ เจ็บเส้นเข่าตรงเนี้ยตึงนะ แล้วครูไม่รู้ว่าเขาตึงนะครูแล้วครูก็ขอขออนุญาตจับนะ ปรากฏว่าเส้นเอ็นเนี้ยมันเป็นกระจุกกระจุกกระจุกเลยนะที่ที่ที่ตรงเนี้ย แล้วครูก็บอกแล้วแล้วร่างกายบอกว่าร่างกายเขาก็แล้วเขาว่ารู้ได้ไงครูอ๋อร่างกายคุณเขาเขาคุณของของคุณบอกว่ามาจับฉันหน่อยซิเออลองมาจับฉันซิตอนเนี้ยเออใกล้เขาว่าเจ้าของร่างกายเขาไม่รักตัวเองอย่างเงี้ยนะคะเออแล้วเขาก็แล้วเขาก็พูดกับครูนะแล้วครูก็ไปจับเขาเออเป็นกระจุกกระจุกจริงๆค่ะและเป็นเส้นเป็นเส้นครูก็ไปจับอืมครูไปจับเนี่ยนี่แหละร่างกายของเรานะคะเขาสามารถสื่อสารกับเราได้ แค่เรานิ่งสงบสำคัญเลยเราต้องมีสมาธิก่อนมีสติก่อนและไม่ไปโฟกัสที่เจ็บปวดทุกครั้งที่คุณเจ็บปวดคุณมาโฟกัสที่ลมหายใจปล่อยให้ร่างกายมันเจ็บไปแต่มันต้องฝึกฝนนะมันต้องใช้มันต้องใช้เวลานิดนึงแต่อย่างน้อยก็คือทำทำไปเดี๋ยว เดี๋ยวคุณก็จะดีเองนะคะเดี๋ยวก็จะฝึกเป็นเองแล้วร่างแล้วก็เชื่อร่างกายเขาจะบอกวิธีการให้เราหลังจากที่คุณสามารถที่จะเชื่อเขารักเขาแล้วแบบเชื่อใจกันแล้วอะค่ะเนี่ยหลังจากนั้นร่างกายเขาจะบอกคุณว่าคุณจะต้องทำยังไงกับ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  กับกับตัวของคุณนะเขาจะบอกวิธีการมาให้คุณนะคะและมันมีอีกเยอะแยะที่อยากจะบอกนะบางคนเนี่ยหายใจไม่เป็นเวลาเจ็บเนี่ยหายใจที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 หายใจแบบตามภาวะความเจ็บมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยเจ็บอ่ะมันมีหลักการหลายๆอย่างเดี๋ยวครูจะมาแนะนำให้อีกทีนะ